จะเป็นของชาวลัคนาราศีพฤกษพในขณะที่คุณฟังคําพยากรณ์ของสินแสงหมิงตรงนี้อยู่ดาวตรีเทศทั้งหมดสามดวงได้แก่ดาวราหูดาวพฤหัสและก็ดาวเสาร์ก็ได้ขยับย้ายเป็นที่เรียกร้อยแต่การขยับย้ายตรงนี้นะครับมันมีความแปลกแหวดแนวคือมันมีเดินหน้าถอยหลังของมันอีกซึ่งเอาเถอะ อย่าไปสนใจคุณฟังคำพยายกรณ์แล้วเอาไปใช้อย่างเดียวเพียงพอแล้วนะครับชาวลัคนาราศีพฤกษ์ศนะดาวพฤหัสได้ย้ายนะครับไปสู่เรือนการเงินของคุณนะครับเท่ากับว่าดาวเจ้าเรือนลาพระไปอยู่ในเรือนกระดุมพระมีโอกาสจะได้เงินได้ทองได้ที่ได้ทางหรือได้รับของมีค่า นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดที่ดินนะครับหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่มีความเป็นไปได้อย่างนั้นอย่างไรก็ดีเปิดมานะครับครึ่งปีหลังกรกฎาสิงหาสองเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยกับภาระที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของงานหลายคนจะต้องเดินทางอาจจะด้วยพรอะง,งานหรือครอบครัวอะไรต่างๆ ซึ่งแน่นอนที่สุดก็ให้ความหมายไปในทิศทางที่ดีกรกฎาสิงหานะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกันยายนนะครับอาจจะมีโปรเจกต์หรือได้ทำอะไรบางอย่างเพิ่มในเรื่องของงานนะครับแล้วก็ตุลาพฤศจิกาช่วงนั้นไปได้ดีอยู่แต่ให้ระวังปากเสียงภายในบ้าน หรือใครที่มีคู่หรือคนรักอยู่อาจจะต้องได้เจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างเพราะงานหรือเพราะาในเรื่องของครอบครัวต่างๆมีความเป็นไปได้ทั้งหมดคุณอาจจะต้องเดินทางทําให้ไม่ค่อยได้เจอกับคนรักคู่ครองก็เป็นไปได้แล้วก็เดือนธันวาคมก็เป็นเดือนที่แฮปปี้ดีภาพสรุปโดยรวม,ม,มในปี2568ในช่วงครึ่งปีหลังนั้นเป็น ช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงมีความสําเร็จในเรื่องของงานดีเป็นช่วงที่ชะตาชีวิตจะหมุนไปเจอกับอะไรที่มันแปลกออกไปจากเดิมแต่ก็เป็นสิ่งที่ทําให้คุณเองนั้นแฮปปี้กับมันในเรื่องของการเงินส่วนใหญ่แล้วชาวลัคนาราศีพฤษภมักจะได้อะไรแบบไม่ได้คาดคิดเสมอเช่นได้เงินจากผู้ใหญ่ได้เงินจากงานอะไรที่คุณเองนั้นก็ไม่ได้คาดคิดไม่ได้ตั้งหวังไว มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตามที่คุณเองนั้นปรารถนาชาวลัคนาราศีพฤกษศพนะครับดาวเสาร์ได้โคจรอ,อยู่ในเรือนเขาเรียกว่าเรือนลาภะนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเรือนลาบนะครับก็จะมีโชคมีลาบเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์เป็นแน่แท้ ดูทรงแล้วจะเป็นช่วงจังหวะที่ถ้าคุณได้เริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับแล้วไปเกี่ยวกับการซื้อขายของใหญ่ๆก็มกักจะนำพาเอาความสําเร็จมาให้ยังรวมความไปถึงธุรกิจหรือการงานที่ติดต่อต่างประเทศด้วยในเรื่องของความรักต้องบอกว่าชาวาราศ,ศ,ศีพฤษภคุณมีความหนักแน่นในเรื่องของความรักอยู่แล้วความหนักแน่นความจริงใจของคุณนั้น นะครับทำให้ความรักของคุณดําเนินผ่านไปได้ในช่วงครึ่งปีหลังตรงนี้จะมีบ้างก็การขัดแย้งจุกจิกน้อยใจเล็กๆน้อยน้อยแต่ไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆคุณอาจจะห่างกับแฟนกับคนรักบ้างเพราะการเดินทางแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความถึงความ,วามขัดแย้งที่นําไปสู่ปากเสียงมันเป็นเรื่องของการดําเนินชีวิตของแต่ละบุคคลนั่นเองภาพโดยรวมถือว่าครึ่งปีหลังก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสําหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ อย่าลืมกดติดตามนะครับ YouTube แล้วก็ติกตั k นะฮะของทางไบรท t v ีวีไบรท์ูเดยไว้ในทุกช่องทางทาง IG ด้วยทางบ้านสีฟ้าด้วยแล้วก็ทุกทุกโซเชียลของสินแสหมิงเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครโชคดีค่ะ เปลี่ยนฮวงจุย้ยเปลี่ยนชีวิตนะครับกับสินแสหมิงให้คำปรึกษานะครับฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคารคอนโดร้านค้าจัด่วงจุ้ยอย่างไรให้เฮงให้ปังกับ่วงจุ้ยในยุคที่9เพราะดวงบ้านมันคุมดวงคนขอให้ทุกท่านโชคดีครับ